หลวงปู่ยึดไว้นะครับ มีคติธรรมประจำใจไหม
ก็ ถือสัจจะเนี่ย
อ๋อสัจจะสำคัญเลยนะครับ
คือเรา จะไม่ทิ้งเมื่อเราว่าไว้แล้วก็ยังยังรักษาอยู่ ยังเรามั่นในนี่แหละ เราทำอะไรก็ว่า จะต้องทำให้มันเสร็จที่เราเราว่าแล้วถ้าไหนจะทำไม่เสร็จก็เราไม่ทำ
ครับ
คือคือเรา คาดบารมีเราดูก่อนว่าเอ๊ะ เราจะทำ
สติระลึกรู้ สู่ดวงปัญญาญาณพิจารณาสังขารบ่วงมารสลายคลายคลอน อันพุทธมหาเมตตา ลาคา ศาสดา ท่านสอน ดับปฏิฆาตัณหานิวรณ์เป็นพรให้ จิตใจ คิดแต่ทางดี เจริญวิมุตติ จนอวิชชาริบหรี ตัวตนขันธ์ห้าไม่มี จิตนี้มีแต่พุทธาความยินดียินร้ายสิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหาสิ้นไป พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน เสมือนเป็นพรฉลมจิตใจ ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น สอนให้ทุกคนรู้จักอภัย เมตตาต่อกัน แบ่งปันน้ำใจ ไม่มีสิ่งใด ที่จะชนะความดี องค์พระพุทธา นำพา เวในข้ามพ้นสงสาร ให้จิตละอุปทานความยึดมั่น ตัวกูของกูไม่มี จิตไม่เกิดอกุศล มีแต่พระธรรมล้นปรีจิตใจเหมือนแก้วมณีด้วยบารมีองค์พระพุทธาไม่มีความทุกข์แค้นเห็นธรรมคือสุญญตา พระธรรมองค์ศาสดา นำพาให้พ้นทุกข์ใจ